ຕອນນີ້ສະໝອງກູລຸກເປັນໄຟ ຕ້ອນຮັບລາວາໃນຄື້ນລູກໃໝ່ ບໍ່ຕ້ອງເອົາກູໄປທຽບກັບໃຜ ກູຮັບປະກັນວ່ານີ້ຄືຄື້ນລູກໃໝ່ ຢູ່ໃນລຸກໃໝ່ ມາໃນຍຸກໃໝ່ ຢ່ามາກວນຕີນເພື່ອນຝູງກູຊິລຸກໃສ່
ສະບາຍ ດີ สวัสดีครับสุขสบาย
ສະບາຍ ดีสวัสดีค่ะสุขสบาย and ciao.
and ciao
Welcome back, everyone, to the Asian Life in U S A.
in U S A.
So, as usual, we're gonna be doing some English for you guys. One word for me, one word for Ale.
เคยเนาะนะทุกครั้งที่เฮาสิมา reaction เพลงแม่นน่ะนะน้องอาเล่น้องจูลี่เพิ่นสิมาเว้าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วค่อยสิแปลเป็นภาษาลาวเนาะอ่าเพื่อให้มันให้มันมีสาระประโยชน์เนาะ So F C from Cambodia and from uh, Vietnam, try to listen to uh, Julie and Ale. I will translate into Lao. What do we have for English today?
So the first uh, phrase today is only way. So this is spelled O N L Y space W A Y, and this means the there's only one like form of doing something.
Mm.
So let's say the only way to cash out money is by going to the A T M. So it's like saying that's the only possible thing you could do in order to do that.
ตัวนี้แปลตรงๆก็คือแบบว่านะทางเดียวเท่านั้นโอเคทางเดียวเท่านั้นเนาะ Could you please make a sentence, Joe?
The only way I do YouTube is if I love my F C.
Oh.
น้องอะนะจูลี่บอกว่าเนาะนะพวกค่อยทางเดียวที่พวกค่อยเฮ็ด YouTube เนาะเนาะก็ย้อนว่าพวกค่อยอะนะอะนะฮัก F C หมดทุกคนทุกคนเนาะฉะนั้นให้เอ่อเป็นแรงกำลังใจให้ทุกเฮาหมดทุกคนเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์หลายๆไว้จูอะไร What's the number two, Miss Ale?
Mm-hmm.
The second English word for today is compare.
Spell, what's that mean?
C O M P A R E. Compare. This means when you have two things and you're telling the differences, the likes, for example, Sai and Julie, he's a boy, she's a girl. He has short hair, she has long hair. You compare the both.
โอเค ตัวนี้เนาะก็หมายถึงว่านะเปรียบเทียบหรือว่าการเปรียบเทียบนั่นเองเนาะอือฮึนั่นนะคุณจะไม่ sentence อะไร
Yes, the sentence is don't compare me to another girl.
โอ้ ตัวนี้เนาะนะน้องๆผู้หญิงควรไปเว้าเนาะอ่าเว้ากับแฟนด้วยเนาะแปลตรงๆก็คือไปว่าน่ะนะบ่ต้องเปรียบเทียบข่อยโอเคกับผู้หญิงคนอื่นโอเคบ่ต้องเปรียบเทียบข่อยกับผู้หญิงคนอื่นคันเจ้าฮักข่อย ประมาณนี้เด้อ
Okay, so that's all for English today. If you guys have any likes, please like, comment, and subscribe down below. And now we're gonna go straight into the music video.
โอเคเนาะนะสำหรับภาษาอังกฤษก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้าผู้ใดมีคำถามอย่างก็ให้เขียนลงในคอมเมนต์อยู่ลงหันเนาะน้องอาเล่น้องจูลี่จะเป็นคนตอบมาเองเนาะบัดนี้เฮาสิไป reaction เพลงกันเลยชื่อเพลงนั่นก็คือเพลงหยัง
คู่เลิกไหม
เลิกคักไม่
เพลงอะไรอาเล่
คู่เลิกไม่
Are you ready, Julie?
Let's go!
Let's go! Wow.
ตอนนี้สมองกูลุกเป็นไฟ ตอนฮับลาวาในคืนลูกใหม่บ่ต้องเอากูไปเทียบกับไผกูหับประกันว่านี่คือคืนลูกใหม่ อยู่ในลุคใหม่ มาในยุคใหม่ อย่ามากวนตีนเปื่อนฝูงกูสิลุกใส่มึงกูบ่สนว่ามึงเป็นลูกไผถ้ามึงอยู่ในกำมือมึงคือลูกไก่เฮ้ยกูพยายามเพื่อจะเสริมบายบ่เคยเสียใจวันที่กูตายอ่ะสิ่งใดมามันบ่ได้ง่าย และกูทำใจไว้แล้ววันที่เสียไป ทุกๆวันกูบ่แค่คน พวกมันเห่าพวกมันหอนมันคือเสียงลม มีปัญหาชีวิตกูพร้อมซน เก็บเอาความรู้สึกดีๆ มันคือเสียงโซ
ตอนนี้สมองกูลุกเป็นไฟ ตอนหับลาวาและคืนลูกใหม่บ่ต้องเอากูนั้นไปเทียบกับไผกูหับประกันวันนี้คือคืนลูกใหญ่มาในลูกใหม่อยู่ในยุคใหม่ มึงอย่ามากวนตีนเพื่อนฝูงกูจะลุกใส่ กูบ่สนว่ามึงเป็นลูกไผถ้ามึงอยู่ในกำมือมึงคือลูกไก่ กูพยายามเกือบจะสี่ปี แต่เทียบคะแนนอยู่ในเกรดสี่กูเข้าใจกันที่เหตุดี และกูยังสับสนพวกที่เหตุมี
Only way only way only way บ่ต้องเว้าถ้าพวกมึงบ่เข้าใจ What you say what you say what you say กูมาไกลเกินแล้วที่พวกมึงจะเข้าใจ ยังบ่ได้นอน ยังบ่ได้พัก อยู่กับหน้าคอมเฮ็ดเพลงทุกวัน ถึงว่ามันจะทุกข์เกิน แต่ว่ามันก็สุขใจไปทางใดบ่ return ถึงว่ามันจะแสนไกล Only way only way only way เพราะมีทางเดียวที่กูนั้นอยากจะเฮ็ด Only way only way only way หวังไว้วันหนึ่งชีวิตกูจะสบาย กูจะสบาย กูจะสบาย กูจะสบาย
ຮັບປະກັນກູບໍ່ມີເວດມົນ ກູຍັງມີຄວາມຝັນເໝືອນກັບທຸກຄົນ ຝາກເຖິງໝາທຸກທຸກທຸກໂຕ ຕອນມັນເຫົ່າຕອນມັนນອນຊີວິດກູວົກວົນ
ตอนนี้สมองกูลุกเป็นไฟ ตอนทับลาวาในคืนลูกใหม่ บ่ต้องเอากูไปเทียบกับไผ กูหับประกันว่านี่คือคืนลูกใหม่ อยู่ในลุคใหม่ มาในยุคใหม่ อย่ามากวนตีนเปื่อนฝูงกูสิลุกใส่ มึงกูบ่สนว่ามึงเป็นลูกไผถ้ามึงอยู่ในกำมือมึงคือลูกไก่เฮ้ยกูพยายามเพื่อจะเสริมบายบ่เคยเสียใจวันที่กูตาย สิ่งใดมามันบ่ได้ง่าย และกูทำใจไว้แล้ววันที่เสียไป
Only way, only way, only way เพราะนี่สิ่งเดียวที่กูนั้นอยากจะเห็น Only way, only way, only way หวังไว้วันหนึ่งชีวิตกูจะสบาย
Hey!
โซปนา
Yay! Sopana!
That was Sopa?
มักบ่สาว
Koi Maklai!
Koi Maklai.
ๆชอบไหมสาวๆ
Koi Maklai!
Why you มักหลายโจ
Because he always makes great music and it's something that me and Ade can always have fun with and jump around to. So I really like how SOPHANA always releases a good music for everyone to just have fun to. And I really like his new look. I think he was inspired by his fans and he just is a idol for everyone. I really appreciate the words that he can give and the kind music that he sells to us.
Okay. How about you, Ale?
Okay, so I really like that Sophana's trying a new thing now. We usually see with the rappers, we have Big, yeah, yeah, sorry,
Big Yai,
and G X two. They're usually the ones that we that we <laughs> that we like to watch when they're rapping, and we usually don't see SOPHANA, so that's a big opportunity for him.
G X two. Mm.
And we're super happy for him, and we like the new look. He's kind of showing a pop pop culture
Yes.
outfit with the mask, with the tattoos, with the outfit he has on.
Yes.
It's just a great look for SOPHANA.
That's right.
โอเคเนาะตามเคยเนาะเฮาสิมาแปลคร่าวๆเนาะสำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษ คนที่กำลังอ่ะนะยังบ่ทันเก่งภาษาอังกฤษเนาะก็ถ้าผู้ใดเก่งก็จะฟ้าเบื่อกันเด้อเนาะพยายามฟังน้องอเล่น้องจูลี่เขาจะเว้าเนาะโอเคน้องอเล่น้องจูลี่มามากหลายเนาะเพลงนี้เนาะมันเป็นเพลงที่แบบว่านั่นน่ะถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีเนาะธรรมดาเฮาสิบ่เห็นอันน่ะสุปนาอันนั้นน่ะเราอันน่ะเราเราฮ้องพวกแรปพวกอย่างแม่นบ่อันนี้อาจจะเป็นเพลงแรกของเราที่เราฮ้องแรปเนาะตามตามที่ข้อยติดตามเรามานะเนาะเพราะว่าอันนั้นน่ะส่วนหลายเราสิเห็นพวกบิ๊กใหญ่หรือพวกกันนะ จี เอ็กซ์ ทู เขาเจ้าสิแรปเก่งเนาะนะฮะบทเพลงเพลงนี้เราสิเว้าเกี่ยวกับส่วนหลายเราสิแบบว่าน่าจะเราน่าจะแต่งใส่แบบลักษณะแบบคล้ายๆกับชีวิตของเราเนาะเพราะว่าแบบว่าบ่ต้องไปสนใจกับผู้ใดเนาะแบบนี่เป็นคือคือลูกใหม่แม่นบ่เฮามาแบบมามืดเข้าใจไหมว่าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดแม่นบ่ล่ะคือเฮามักเพลงเฮาก็เฮ็ดเพลงสินะเข้าใจบ่เฮ็ดจนว่าแบบว่า บ่ต้องสนใจว่าผู้ใดสิเว้าให้เฮาหรือนู่นนี่นั่นหั่นน่ะเข้าใจความหมายตีเนาะอ่าฮะเฮ็ดจนว่าไปว่านั่นน่ะให้มันประสบสำเร็จอ่ะเนาะเห็นบ่อยู่ในอยู่ในบทเพลงคือกันบ่แล้วก็ว่า there's only way มันบ่หมายถึงว่าน่ะมันมีทางเดียวที่เราจะประสบสำเร็จก็คือเราต้องเฮ็ดอ่ะเข้าใจความหมายตีเนาะอ่าฮะบ่ต้องไปสนใจไผบ่ว่าบ่สนใจว่านั่นน่ะเจ้าสิเป็นลูกไผลูกผู้รักผู้ใหญ่ลูกอันน่ะคนร่ำคนรวยเฮาบ่สนใจแบบลักษณะแบบนี้เนาะอืมเพลงก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe if they like lady
Like, comment, and subscribe down below.
โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
บ๊ายบาย
Now check my, now check my, Bye.
Bye.
Oh, I gotta get next to you, but you're so far away. Since you're from far away. Oh, I gotta get next to you, but you're so far away. But you're so far away.
Got it seven up for you, ain't gotta rush you.
For you.